สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมนะครับจันทร์สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและอย่างที่เห็นครับณวันนี้สภาพเศรษฐกิจทั่วโลกยังคงอยู่ในภาวะน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทย เรามีตัวเลขที่บ่งชี้ทางเศรษฐกิจมาหลายปีแล้วนะครับไม่ใช่เพียงแค่หลายไตรมาสนะหลายปีว่าเรากำลังประสบกับภาวะถดถอยอย่างรุนแรงจะด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม และมาซ้ำเติมด้วยนโยบายภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ โดยที่รัฐบาลไทยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยเองก็ดูเหมือนว่าจะขาดการเตรียมตัวและการรับมือที่ทันท่วงที นาทีนี้ พ่อนายกรัฐมนตรีอย่างทักษิณชินวัตรต้องออกมามีบทบาทแต่ถ้ามองกลับไปในแง่มุมของเศรษฐกิจแง่มุมของการเจรจาจริงๆแล้วอะไรที่ยังเป็นปัญหาและกำลังเข้าสู่ทางตันหรือไม่ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คือคุณกรณ์ จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นครับ
สวัสดีครับโอ้โหขอบคุณมากคุณกรณ์
ไม่ได้ออกรายการนานเลยครับตั้งแต่เลือกตั้งสองปี
สองปีอะแต่ว่ายังยังคงติดตามสถานการณ์บ้านเมืองอยู่แล้วก็ยังมีไปเป็นแขกรับเชิญตามที่ต่างๆ
แน่นอน แทบจะไม่เป็นแขกรับเชิญที่ไหนเลยครับที่นี่ที่แรกเลย
อืม แต่ถ้าในแง่เศรษฐกิจผมเห็นคุณกรณ์ยังคงไปเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ผมจะผมยังมีการแสดงความเห็นนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ในพื้นที่ส่วนตัวใน Facebook นะครับแล้วก็มีสื่อ
ฮะ ครับ
ออกไปนำเสนอบ้างนะครับไม่ว่ากัน
อืม
ด้วยความเป็นห่วงนะก็อย่างที่ต้นนำไปเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่น่าเป็นห่วงจริงๆ
ฮะ ฮะ
นะครับแล้วก็ทุกคนเดือดร้อนกันหมด
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็เป็นกังวลว่า ผลของการเจรจาจะทำให้อัตราภาษีลดลงไหมถ้าไม่ลดจะเป็นยังไงถ้าลดแล้วจะเป็นยังไงและอนาคตจะอยู่ได้ไหม
ครับ
คือประเด็นเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามีความสำคัญแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงก็คือ ทางการเมืองดูเหมือนยังยังให้น้ำหนักกับการหาทางออกเรื่องนี้ไม่พอนะครับคือ
ยังสะง่องสะแง่งอยู่นะถ้าใช้อ่ะเอางี้ทีละคำถามวันนี้สิบสี่กรกฎาคมโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขีดเส้นตายไว้อีกทีนะเราก็ยังไม่รู้ว่าเส้นตายนี้จะขยับไหมคือหนึ่งสิงหาคมนับจากวันนี้ไปตัดนู่นตัดนี่ตีซะว่าประมาณสิบสามวันทำการกันแล้วกัน คุณกรณ์ดูความพยายามของทีมไทยแลนด์ซึ่งมีคุณทักษิณเข้าไปแล้วเนี่ย เขาดีขึ้นกว่าตอนแรกไหม
ผมคิดว่าในแง่ของความทะเยอทะยานตามที่ปรากฏเนี่ยเราก็เห็น action มากขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีผมคิดว่าพอจดหมายมาเนี่ย ก็ตามสไตล์ทรัมป์ นะฮะคือไม่ได้บอกว่า ไม่พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเปิดให้เจรจาแต่มันชัดเจนนัยยะนะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่มันมีช่องให้เจรจาเราก็ต้องทำทำกันบ้านเพราะเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะครับมีผลกระทบกับเราค่อนข้างค่อนข้างแรงแล้วก็แรงกว่าประเทศอื่นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสไหมที่จะแก้ปมส่วนนี้ ลดภาระลงมา ผมว่ามีนะครับตราบใดที่มีโอกาสเจรจาก็ต้องก็ก็สามารถที่ดีขึ้นได้แต่ผมคิดว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ อืม
นะครับผมคิดว่าเกมแล้วก็สภาพแวดล้อม ที่กดดันทรัมป์เมื่อ เก้าสิบ วันก่อนนะฮะให้ให้เหมือนกับผ่อนเวลาให้กับทุกคนเนี่ยผมคิดว่าเกมมันเปลี่ยนแล้วก็แรงกดดันเขาเนี่ยลดลง นะครับคือตอนที่เขาประกาศ เรื่องของ tariff ออกมาใหม่ๆเนี่ย Liberation Day ของเขาเนี่ย ตลาดเงินตลาดทุนที่อเมริกาเองเนี่ยโอ้โหผมคิดว่ากดดันเขามาก
ตกระเนระนาดเลยนะอืม
นะครับตกระเนระนาดแล้วก็เขาต้องพึ่งตลาด ตราสารหนี้ค่อนข้างมากเพราะว่าเขาขาดดุลเยอะนะพูดง่ายๆคือเขาต้องออกพันธบัตร ถ้าอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับหรือก็เพราะคนพร้อมที่จะซื้อพันธบัตรเขาน้อยลงเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีผลโดยตรงกับเขา
อืม
นั่นก็คือหนึ่งในสาเหตุที่เขา กึ่งกึ่งกลับรำ
ฮะ
ด้วยการขยายเวลาออกมา เก้าสิบวัน
ครับ
แต่สังเกตนะครับวันที่เขาออกจดหมาย มาถึง สิบสอง ประเทศรวมถึงเราด้วยเนี่ยนะหุ้นไม่ได้กระดิกเลย
เออเนี่ยเนี่ย
นะฮะแถมปรับขึ้นด้วยซ้ำไป
อาทิตย์ที่แล้วนิวไฮเลยนะครับถล่มเลยอ่า
ใช่ใช่ใช่ นะฮะแม้แต่ตราตราสารหนี้เนี่ยตอนนี้ทุกคนมีความรู้สึกแบบเชียวๆนะฮะเพราะฉะนั้นแรงกดดันทรัมป์เนี่ยลดลงเยอะ ในขณะเดียวกันเราต้องอย่าลืมว่าคือเป้าหมายในการ เก็บ ภาษีนำเข้าของทรัมป์เนี่ยมีมานานแล้วนะเขาเก็บแน่ แต่คราวนี้เนี่ยแรงกดดันน้อยลงในขณะที่เราได้เห็นรัฐมนตรีคลังของเขานะครับออกมาประกาศว่าหกเดือนแรกปีนี้เก็บภาษีนำเข้าได้แสนล้านเหรียญแล้วนะ
อ่าได้ทะลุทะลุสถิติไปแล้วเฉพาะเดือนสุดท้ายนี่
นะฮะ ทะลุสถิติไปแล้วฮะ
สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญอ่า
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งมากกว่าช่วงเวลาเดียวกันปีที่แล้วสี่เท่า
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็คาดว่าทั้งปีเนี่ยจะเก็บได้ประมาณสามแสนล้านซึ่งตอนนี้หลายคนก็ประเมินว่านั่นน่าจะเป็นขั้นต่ำนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาเสพติดเสพติดรายได้ส่วนนี้แล้วด้วยอีกต่างหาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลทั้งปวงรวมไปถึงแม้แต่ปัญหาเงินเฟ้อในประเทศเขาเนี่ยที่เดิมทีทุกคนก็บอกว่า มีภาษีนำเข้าก็ทำให้สินค้าแพงขึ้นสินค้าแพงขึ้นเดี๋ยวประชาชนก็จะเดือดร้อนประชาชนของเขาเองนะครับจะเดือดร้อนเอ๊ะก็ปรากฏว่าเสียงโวยวายก็ไม่ค่อยมีเงินเฟ้อก็ยังไม่ได้ปรากฏนะครับ เพราะฉะนั้นซึ่งซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะตามมานะครับในช่วงท้ายปี
ฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำเข้าเขาก็กักตุนสินค้าราคาถูกไว้ล่วงหน้าอะไรทุกอย่าง
อ่านี่หลายคนบอกว่าไอ้ที่ไอ้ที่ภาษีที่เขาบอกว่าแสนล้านแล้วเดือนนี้ได้ สองหมื่น กว่าล้านเหรียญเนี่ยคือเขาเร่งนำเข้ากลัวว่าเดี๋ยวราคามันจะขึ้น
ฮะ ใช่ใช่และแล้วด้วยความที่มันแค่แค่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันยังมีช่วง
ครับ
คล้ายๆแบบพิจารณาว่ามันจะปรับขึ้นหรือปรับลงอะไรยังไงเนี่ยนะครับช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยผู้ส่งออกจำนวนมากก็ก็แบกรับภาระนั้นไว้นะครับแทนผู้นำเข้า ก็เลยไม่ได้มีผลกระทบต่อผู้บริโภคชาวอเมริกัน
ฮะ
มากนักนะครับแต่ว่าถ้าสมมติอัตราภาษียืนที่ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของจีน สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเวียดนามเนี่ย ช่วงช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย แรงกดดันตรงนี้จะมีแต่ประเด็นก็คือณวันนี้เนี่ยมันยังไม่มี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสำหรับทรัมป์เนี่ยนะตลาดทุนตลาดตราสารหนี้ก็โอเคไม่ได้กดดันอะไรเขามากมายนะครับเออรายได้ก็ดีนะฮะดูเหมือนว่าก็จะช่วยแก้ปัญหาการขาดดุลของเขาได้พอสมควร
ครับ ครับ
นะฮะซ้ำแล้วผลข้างเคียงที่ที่จะปรากฏที่ทุกคนบอกว่าจะต้องเกิดแน่ก็ยังไม่ปรากฏเพราะฉะนั้นแนวโน้ม ที่ คือแรงกดดันให้เขาเจรจา ปรับลดภาษีให้กับทุกคนรวมถึงเราด้วยเนี่ยมันมันน้อยลง นะเพราะฉะนั้นผมเองก็เลยเป็นสาเหตุที่ไม่ได้หวังมากตรงนี้นะครับเอ่อเราเราเองก็ต้องตั้งคำถามแล้วควรจะตั้งคำถามไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยคือเป้าหมายของอเมริกาเขาคืออะไร
คือคุณผู้ชมผมเข้าใจเลย ไอ้คำว่าเจรจามันจะมาพร้อมกับคำว่าต่อรอง ต่อรองมันจะมาพร้อมกับคำว่าผลประโยชน์ถูกไหมฮะคำว่าเจรจาไม่มีว่าคุณกรณ์ได้ประโยชน์แล้วผมได้ประโยชน์ไม่มีมีแต่คุณกรณ์ได้เยอะผมได้น้อยคุณกรณ์ได้หมดผมไม่ได้อะไรเลยณวันนี้ชัดหรือยังว่าทรัมป์ต้องการอะไรมันมีข่าวลือออกมาเยอะแยะแล้วเดี๋ยวผมจะนั่งถาม
คือ ผมคิดว่านี่คือส่วนหนึ่งของปัญหาตลอดช่วง สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ เรายังคิดว่าเป็นการเจรจาทางรัฐบาลใช้คำว่าวินวินบ่อยนะครับว่าเขาได้เราได้นะครับเป็นเป็นเรื่องที่คุยกัน ระหว่างทั้งระหว่างทั้งสองฝ่ายนะฮะที่จะทำให้ทำให้ได้ประโยชน์กันทั้งคู่ แต่อเมริกาเขาไม่ได้มองอย่างนั้น
เออ
นะครับคืออเมริกาเนี่ยเขามองว่า เราเนี่ยและประเทศอื่นๆเนี่ยเอาเปรียบเขามานานแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคือเวลาที่เขาขอเอาความเสียเปรียบคืนนะเราอาจจะมองว่าเขาต้องการความได้เปรียบซึ่งหมายความว่าเขาเขาได้การความได้เปรียบอยู่แต่ผู้เดียวเขาวินไม่ได้หมายถึงคนอื่นต้องวินด้วยนะครับมันไม่ใช่วินวิน
ฮะ
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขามีอำนาจนะครับที่จะ กำหนดเปลี่ยนกฎเกณฑ์กติกาการค้าระหว่างระหว่างเขากับเราเนี่ย ให้เขาเองเนี่ยเป็นผู้ได้เปรียบบ้างเพื่อที่จะชดเชยความเสียเปรียบที่เกิดขึ้นในในในช่วงที่ผ่านมานะเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การเจรจาละมันเป็นการกำหนดนะครับแล้วก็ชัดเจนจดหมายที่เราได้รับเนี่ยก็คือการกำหนดนะฮะฝ่ายเดียวโดยสหรัฐอเมริกานะครับว่าเขาต้องการแม้แต่เวียดนามนะที่ไปเจรจาแล้วก็เสนออเมริกาตั้งแต่แรกวันแรกเลยว่าจะเปิดตลาดสินค้าทุกประเภทนะครับในอัตราภาษีที่
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการนำเข้าจากอเมริกาสู่เวียดนามเนี่ย แล้วก็มีข้อตกลงสรุปสุดท้ายที่ศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบนะครับตามที่รู้กันเนี่ยแม้แต่ตัวยี่สิบเองเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าจริงๆข้อตกลงที่เวียดนามนึกว่าเขาตกลงกับอเมริกาได้แล้วเนี่ยไม่ใช่ยี่สิบนะอยู่ที่สิบหก นะแต่ว่าอเมริกานาทีสุดท้ายคือฝ่ายเดียวคือประกาศยี่สิบมัดมือเขาชกเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในส่วนของตรงนี้ที่ผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่การเจรจาในรูปแบบแบบนั้น
ครับ
นะครับแล้วมันอาจจะยังมี ผลประโยชน์อื่นๆอีกคือ เราไม่รู้นะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจของคนอย่างประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย เป็นการตัดสินใจอยู่บนเงื่อนไขอะไรบ้าง
ฮะ
อะไรที่เขาคิดว่าเขาคว้าได้เขาคว้า
ครับ
นะครับซึ่ง ไม่รู้นะครับอาจจะมี ประเด็นเรื่องเรื่องเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง
เหมือนกับที่เวียดนาม
มากน้อยหรือไม่ ที่เวียดนามก็เป็นที่รู้กันนะครับช่วงประมาณเดือนพฤษภาที่ลูกชาย
อืม ลูกไปเปิดบริษัทเลย
ไปไป เวียดนามได้พบกับตัว นายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับแล้วก็ประกาศโครงการที่จะสร้างสนามกอล์ฟสามสนาม บ้านหรูต้อง หกพัน กว่าไร่นะครับมูลค่าเป็นเงินหลายหมื่นล้านบาทเนี่ย เราจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนั้นมันไม่เกี่ยว เราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้สิ่งแลกเปลี่ยนเนี่ย มันมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ประเทศอย่างเราทำยาก นะครับที่จะทำแบบนั้นซึ่งดีแล้ว
ฮะ
นะ แต่ถามว่าแล้ววันนี้เนี่ยเราจะเสนออะไรกลับให้เขาเพื่อให้เขาปรับลด อัตราภาษีลงมาแล้วมันคุ้มไหม นะฮะอันนี้เนี่ยคือคือประเด็นสำคัญแต่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเจรจาได้ก็โอเคอย่าไปให้เขามากเกินไปอย่าให้อย่าไปให้เขาเกินเกินที่เรารับได้นะครับ
ครับ
ที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยก็คือเราเราจะอยู่กับโลกที่เปลี่ยนไปยังไง เพราะมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง นะครับคือ
อืม นะ
คือตั้งแต่ สงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ย โลกอยู่อยู่ในชุดความคิดนะครับว่ามันวินวินกันได้จริงๆนะ การค้าเสรีเนี่ย เป็นเป็นวิธีการอยู่ด้วยกัน นะที่ทำให้ทุกคนได้ประโยชน์นะ พอมาช่วงช่วงหลังโดยเฉพาะการเมืองในหลายๆประเทศเริ่มเปลี่ยนไปในแนวประชานิยมนะครับ มีชาตินิยม เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองมากขึ้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยแทนที่จะเป็นประเด็นเศรษฐกิจเป็นการกำหนด นโยบายและยุทธศาสตร์ของแต่ละประเทศเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เรื่องการเมืองนะเข้ามาเป็นเป็นเป็นตัวขับเคลื่อน นโยบายมากกว่าในอดีตนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจว่าทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ
อืม
นะมันเป็นเรื่องการเมือง
ถูกมีคนพูดเลยคนหลายคนที่ผมตามอยู่นะที่เขาพอมีความรู้ด้านด้านเศรษฐกิจระดับประเทศดีเขาพูดคำเดียวเลยบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจการค้าอย่างเดียว ไม่ใช่ข้อต่อรองด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวเขาต้องการต่อรองเรื่องอื่นๆด้วย
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการต่อรองด้วยซ้ำไป
คือบังคับเลยว่าง่ายๆ
นะคือ คือ แนวชุดความคิด America First เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเราไม่ได้แคร์ประเทศอื่นนะ ผลประโยชน์ของอเมริกาต้องมาก่อนอันนี้ก็โอเคพอรับได้นะครับคือทุกประเทศรัฐบาลทุกประเทศก็จะพูดอย่างนั้นเกี่ยวกับประเทศตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในกรณีของอเมริกาความต่างเนี่ยก็คือคืออำนาจอยู่ในมือเขานะเพราะฉะนั้นเขาก็มีความรู้สึกว่า
ฮะ
เขาต้องใช้อำนาจให้เป็นประโยชน์ ในอดีตเนี่ย เสมือนกับว่าเขายอมว่าเอาละ มันมีกติกาสากลได้นะฮะที่ปกป้องคุ้มครองประเทศที่เล็กกว่าอ่อนแอกว่า ช่วงเวลานั้นเนี่ยคือช่วงที่ประเทศอย่างเราได้ประโยชน์
อืม
นะเพราะเราไม่ได้ไปมีอำนาจที่จะไปไปบีบบังคับหรือไปต่อรองอะไรกับใครนะกติกาที่เป็นสากลเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นเป็นบริบทที่ทำให้เราอยู่ได้ อยู่ดีแล้วก็ได้ประโยชน์มาโดยตลอด
อืม
วันนี้เนี่ยเรื่องนั้นมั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 นผ่านไปแล้วนะครับยุคนั้นมันผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็คือ ใครมือยาวสาวได้สาวเอา
อันนี้คือยุคใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอพักตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยไอ้มือยาวสาวได้สาวออกผมจะถามเป็นข้อๆเลยคุณกรณ์นี่ อดีตคุณกรณ์ก็เคยอยู่ในยุคของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยุคต้มยำกุ้ง มีการพูดกันเลยว่าหรือว่าสหรัฐอเมริกา America First อย่างที่ว่าหนึ่งขอให้เปิดเสรีเกษตรสองเปิดเสรีการเงินการธนาคารมาอีกแล้วนะคำนี้มาอีกแล้วนะหรือให้เปิดเสรี ธุรกิจคมนาโทรคมนาคมให้ซื้ออาวุธเพิ่มและแน่นอนขอกองทัพมาตั้งเพราะมันมีข่าวแล้วนะว่าอยากจะไปใช้ที่พังงามากเลยเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ